สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับดิฉันพังพวยและ
พบกับดิฉันบัวผุดค่ะ
พบกับน้องสุยค่ะ ชื่อในวงการนะคะ
ค่ะ ที่ชื่อในการน้องแตงกวา
ชื่อในวงการอากาซ่าน้องสุยนะคะ ปะทูชเล่โอเคสำหรับวันนี้เราก็จะเริ่มกันเลยนะคะ
เอาเริ่มเลยเหรอ
โอ้ยตอดปลาดุก
เริ่มเลย รายการเราเป็นรายการจริงค่ะ ทุกอย่างไม่เฟกทุกอย่างเราจะตอบคำถามจริงหมด
ค่ะ ค่ะ แน่ใจปะ แน่ใจว่าไม่เฟก
ไม่มึงกับกูอะเฟกแต่
ฉันไม่เฟกนะจริงๆแหมหน้าเราก็เฟกอ่ะ
เฟกเฟกหน้าก็เฟกแล้วจมูกด้วยเฟก ตรงไหน
เป็นตุ่มๆอ่ะ
กาม
อ๋อ
<laughs> โอเคแต่น้องสุยนะคะ
ค่ะ
ทุกคนจะรู้จักกันดีนะว่า ชื่อว่าหนุ่ยนะคะน้องหนุ่ยค่ะ
หรือแตงกวา
เอาละวันนี้เราจะมาสอบถามประวัติความจริงทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
ว่า ชื่อจริงนามสกุลจริงหนุ่ยคือ
มาจากที่ไหน เคยทำอะไรยังไง
เอาคำถามเลย
เข้าคำถามเลยค่ะ
ชื่อจริงนามสกุลจริงของหนุ่ยค่ะ
ชื่อสุประชัยเป็นพนัสศักดิ์
เป็นพนศักดิ์นะคะ
จ้ะ ชื่อเล่นชื่อหนุ่ย
ชื่อเล่นชื่อหนุ่ยนะคะวัน
ค่ะ
ต้องเอาความหมายด้วยป่ะเนี่ย
เอาความจริงเลย ไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะ
วันเกิดค่ะ
เดี๋ยวก่อน ใครตั้งให้คะ
พ่อ
พ่อค่ะ
โอเค วันเกิดค่ะ
พ่อเป็นผู้ชาย
อ๋อเป็นพ่อเป็นผู้ชายแม่
อ่า
ดีนะ
ล่ะ
แม่เป็นผู้หญิง
โอเคค่ะ
ดีนะที่พ่อฉันก็เป็นผู้ชาย
อันนี้ถูกต้องตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติ
โอเค
656
วันเกิดค่ะ
ค่ะ
วันทัด วันเกิด
วันเกิดค่ะ
วันพฤหัสที่ 31 กรกฎาคม 2529 ปีขานเวลา 19.44 นาฬิกาจ้ะ
โอเคครับ จบการสัมภาษณ์เลยดีกว่า
อายุค่ะ <laughs> อายุค่ะ
อายุ 26 ย่าง 27
อายุ26 ยัง27นะคะ
ค่ะ
ภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนคะ
อยู่จังหวัดอุทัยธานี
ค่ะ
อุทัยธานี
เหนือขนาดนี้ก็ต้องอุทัยอ่ะ
ภูมิใจไหมคะที่เกิดเป็นคนอุทัย
อุทัยค่ะ อันนี้เดี๋ยวก่อน อันนี้อุทัยธานี อุทัยเทวี
<laughs> จ้าพระวตี
จ้า
<laughs> ภูมิใจไหมคะที่เกิดเป็นคนอุทัย
อ๋อเป็นภูมิใจมากเกิดจังหวัดไหนก็ภูมิใจเพราะว่าเราเป็นคนไทย
โอเคค่ะ
ค่ะ อาชีพปัจจุบันนี้
ก็เหมือนพวกคุณแหละค่ะ
คืออาชีพ
เออไม่น่าถามเลย
เออถามทำไมก็นั่งอยู่ด้วยกัน
เข้าใจไหมว่า คนที่เขาดูอ่ะฮะ
อ๋อ
อ๋อคนที่เขาดู อ๋อ
เป็นนักแสดง
นักแสดง
นักแสดงดารานั่นเ
จ้า
เอ้ยอาชีพที่บ้านค่ะ
อง
อาชีพที่บ้านพ่อเป็นตำรวจแม่เป็นพยาบาล
ตายแล้ว
นะคะ ตายแล้วว่าเป็นตำรวจ
เป๊ะมาก
เป๊ะป่ะ
เขาบอกพ่อเขา
เป๊ะสุด
ตามสูตรเลยพ่อเป็น
จับหล่อนนะยะ
จับฉันเรื่องอะไร
ตำรวจ
จับหล่อนเลือกจมูกปลอม
เขาจับหล่อนนะยะ
จมูกหนีภาษี
จะบอกว่า จับทั้งสองคนเพราะทั้งสองคนผิด
เมา ผิดเรื่อง
เป็น
เพศ
อุ้ยผิดเพศตายแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
ต้องจับทุโมทั้งอากาซ่าแล้วเลย
<laughs> โอเคค่ะ
อ่ะสว่ารู้เรื่องอ่ะ
ต่อค่ะ
เคยทำงานที่ไหนมาก่อนที่จะทำอากาซ่าหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่เคยมาที่นี่เลย
อากาซ่าเป็นที่แรกเลยนะคะ
อ๋อที่นี่ครั้งแรกเลย
ไม่ใช่ที่แรกแต่ว่าจริงจังคือที่นี่
อ๋อจริงๆคือที่นี่
จริงจังคือ
นอกนั้นคือว่าเลื่อยเปื่อย
อ่าฮะ เลื่อยเปื่อย
เปื่อย
การศึกษาจบที่
ไม่จบอ่ะ drop ปีสี่
เคยเรียนที่
อ๋อเดอะปีสี่
คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการออกแบบเซรามิก
อันนี้ก่อนโรงเรียนประถม
อ่ะ ประถมโรงเรียนทองประสาทเวช
อนุบาลก่อนสิ ใครจะมาเคยเข้าประถมก่อนอนุบาลก่อน
อ่ะ
อนุบาล
อนุบาลก็โรงเรียนทองประสาทเวช
ค่ะทองประสาทเวชนะคะ
อ่าฮะประถม
อ๋อเป็นเอกชนนะ
อนุบาลกับประถมโรงเรียนเดียวกัน
โรงเรียนเดียวกัน
ค่ะ
อ่าฮะมัธยมค่ะ
มัธยมหนองฉางวิทยาอุ้ยมีมงกุฎด้วยอ่ะ
โอเคค่ะ
แล้ว ตามด้วย
เอามหาลัยเหรอ
มหาลัยออกซ์ฟอร์ด
มหาลัย
อ๋อ ราชภัฏนครสวรรค์จ้ะ
อ๋อจากนครสวรรค์
ออกฟอร์ดแม่กลองเหรอ
อ่
นี่เอง
ราชภัฏนครสวรรค์ค่
า เหนื่อยอีก
ค่ะ
ะ
แล้ว
แบลเชียวเขาเยอะเยอะดิฉันไปแล้วมีมังกรด้วย
เคยไปด้วยเหรอ
จริง
สถานที่ท่องเที่ยวที่
มังกรย้ายใหญ่
สถานที่ท่องเที่ยวที่ชอบฉันลองหมดแล้วคุณ <laughs> สถาน
ที่ไหนบ้าง
แถวแถว
แสดงว่าไปถึงอ่ะ
ถึงเวอร์อะ
อืม
ถึงสุดอะ
นี่ก็ถึงทุกวันอ่ะ
ถึงไส้ใหญ่เลยทีเดียวเชียว
นี่ยังไม่เคยถึงเลยอะขนาดนี้เป็นคนนครสวรรค์ด้วยนี่
เออนครสวรรค์เหรอแม่กลอง
อืม
อืมไม่กองอะไรเอะก็ไม่กอง
เหอะ
แม่กองมีอะไรอ่ะ
ค่ะ
ดารารับเชิญเหรอ
แต่เรารับเชิญ
วัตถุ
มีปลาทูเขาว่าดิฉันชอบกินปลาทูก็เลย
โอเคเราเจอค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่ชอบค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวเหรอ
อืมชอบแบบไหน
ก็เป็นพวก บอยทาวเลิศ
บอยทาวนี่จะเป็นแบบว่า
บอยทาวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติค่ะ
ใช่ค่ะ
ธรรมชาติมีเก้งกวาง
มีลิงมีเก้งมีกวางมีอะไรหลายๆ
มีต้นไม้
โอเคค่ะ
อย่าง เป็นสวนสัตว์ดีๆนี่เองนะคะฝันที่อยากเป็นค่ะ
อืม อยากเป็น อะไรดีอ่ะตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
ตอนนี้แหละค่ะ
เอาตอนเนี้ย ฝันที่อยากเป็นอ่าฮะ
ตอนนี้เลยเหรอ อืม
ฝันอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นคนรวยอ่ะ
เป็นคนรวย
อ๋อยังเป็นคนรวยแค่นั้นเราก็ต้องหาเงินก่อนอันดับ
อยากมีตังค์ค่ะ
แต่ตอนนี้เหนื่อยมากค่ะ
แรก
และฝันที่อยากจะทำ
อยากจะทำเหรอถ้าเป็นคนรวยแล้วคืออยากจะโลดแล่น
อยากจะลดเล่น
โลดแล่น
อยาก
ฟิลวื้อ
อยากจะพัก
จะใช้
วึง
ผ่อน
เงินอ๋อรู้เรื่อง
อืม
โอเคแล้วไอดอลในที่ทำงานค่ะไอดอลในอากาซ่า
ในที่ทำงานเหรอ ไม่ใช่อ่ะ
เอาเหรอ
ใครดีอ่ะก็มีหลายคนนะคนเก่งๆเพราะที่นี่เก่งเยอะอ่ะ
มีหลายคนเนาะ อ๋อโอเคไอดอลหลายคน
หลายคน
ไอดอลหลายคนคือไม่ระบุ
คงไม่ใช่หรอกไม่ต้องมากระ ดิก
ทำงานที่อากาซ่ามากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้น่าจะ รวมตอกบัตรด้วยหรือเปล่า
รวมทุกอย่างเลยค่ะ
รวมทุกอย่างเลย
ถ้าตอกบัตรก็ได้ปีหนึ่งถ้าไม่ตอกบัตรตั้งแต่เป็นฟรีแลนซ์ก็จะเป็น2
ตั้งแต่เข้ามา
ปี
2 ปีประมาณ2
2 ปี
ปีนะคะแล้ว เข้ามาโดยวิธีไหนคะ
ลายมือฮะ
เข้ามาโดยวิธีไหน
แทรกซึมออสโมซิสแบบ
อ๋อผุดมาตามท่อผุดมาตามท่อระบายน้ำ
โอ้
กดไม่
แม่
อืม
ลง
บ้านเปิดก๊อกไงบลุ๊บออกมาเลย
บูทออกมาโอเคค่ะ
ไม่ใช่พี่ฟ้าเขาไปบอกเจ๊ขวัญ
อ่าฮะ
อ๋อ
บอก
ก็คือคนที่แนะนำให้มาทำงานก็คือพี่ฟ้า
ใช่
อ๋อ
เนาะ
ก็นึกว่าเดินมา
โอเคความรู้สึกเกี่ยวกับที่ทำงานค่ะ
ความรู้สึกเหรอ
ค่ะ
แป๊บนึงนะ
ความรู้สึกเกี่ยวกับที่ทำงานนะคะ
ก็รู้สึก ดีอ่ะ
ดี
ดี คุณรู้สึกไงอ่ะ
รู้สึก
เป็นไงอึ้ง
โอเค
โอเค
โอเคค่ะก็
เห็นไหมล่ะ
ภูมิใจ
ก็คนละคำ
เนาะมันเป็นที่
เรา
<laughs> ก็ภูมิใจ
ทำงานของเราเป็นที่
ภูมิใจไหมคะได้ทำงานที่ทำงานที่นี่
เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของเรานั่นเองค่ะ
ใช่
ภูมิใจไหมคะ
ถ้า เราถึงเราวันหยุดเงี้ย ก็ไม่รู้ไปไหนเนาะก็ต้องมาที่เนี่ย
ก็มาเล่นที่นี่ก็เหมือนเป็นโรงเรียนเนาะมีเพื่อนมีเพื่อนมี
มีเพื่อนเยอะแยะ
ภูมิใจไหมคะที่ได้ทำงานที่นี่
ค่ะ
ภูมิใจสิ
ไม่มั้ง
อืม
อุ้ย เหมือนตอบแทนแขกรับเชิญเลยอ่ะ
เมื่อก่อน
ภูมิใจค่ะ
เมื่อก่อนรู้ ได้ยินคำว่าอากาซ่าที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไม่เคยรู้จักเนี่ยได้มา
ค่ะดิฉันก็ไม่รู้จัก
รู้จักแล้ว
ดิฉันรู้จัก
อืม
หรอ
อย่าเถอะ
จริงๆรู้จักตั้งแต่เรียนประถมแล้ว
ความรู้สึกเกี่ยวกับพัทยาค่ะคุณมาอยู่พัทยาแล้วคุณรู้สึกยังไง
อืมตอนมาแรกๆก็แบบรู้สึกแปลกอ่ะเพราะมันมีอะไรหลายอย่างที่เราไม่รู้จักตามบ้านนอกตามบ้านเราอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อืมเนี่ยได้รู้จักแล้ว
มีแสงสีเสียง
ได้รู้จักโลกกว้างได้อีกรู้จักอีกสังคมหนึ่ง
อือฮึ
ค่ะ
อะไรเงี้ยอืม
ความคิดเห็นแล้วก็ความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวเองว่าตัว
เป็นคำตอบที่เป๊ะมาก
สวมมง
เองเป็นคนยังไง
ให้ให้วิเคราะห์ตัวเองเหรอ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
อืม ยังไงดีอ่ะเป็นคนพูด เหมือนจะมีหลักการแต่ก็ไม่มีหลักการหรอก
พูด
เออเรื่อยเปื่อย
อืม
เหมือนแบบว่า
ก็ไม่นะ
อยากจะพูดก็พูด
อือฮึ
อืม
อืม
แค่นั้น
หน้าไม่เลื่อยเปื่อยอะ สถานะตอนนี้ล่ะคะ
สถานะหมายถึง
สถานภาพ
โสดหย่าร้าง หรือว่าแต่งงานแล้ว
อ๋อ มีแฟนแล้ว มีแฟนแล้ว
อ๋อมีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้วนะคะ
อย่าถามว่าเป็นเพศไหน
ค่ะ
ก็คือเพศเดียวกันนี่แหละ
อืม เรารักโลกเป็นน้องเนยรักโลก
โอเค ค่ะแล้วคำถามง่ายๆค่ะสีที่ชอบ
สีที่ชอบจะเป็นสีแบบ
เหมือน friendship เลยคำถาม <laughs> เหมือนแบบเป็น
เออ
friendship ให้เพื่อนแบบว่า
อ่า ฮะ
เหมือนจะจบการศึกษาไง
สีที่ชอบ
ถูกสีที่ชอบค่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ค่ะ
เป็นสีม่วงใสๆ
ม่วงใส
เป็นสีอะไรใสๆแบบว่าม่วงใสๆฟ้าใสๆเออ
ๆเอ๊ะชอบอะไรใสๆนี่เดี๋ยวใสๆก็จะออกมาเดี๋ยวใสๆก็จะออกมา
อาหารที่ชอบค่ะ
อาหารที่ชอบจะเป็นพวกแกงส้ม อะไรอ่ะอาหารเหนือ
อาหารเหนือค่ะ
อาหารเหนือนะคะ
ต่อไปสัตว์เลี้ยงไม่ต้อง
สัตว์เลี้ยง
สัตว์
บอกก็รู้เลยอ่ะเพราะเอามาเลี้ยงบ่อยๆ
ปลาทู
หมาป่ะ
<laughs> เมา
สาวชอบเลี้ยงปลา
ตายแล้ว
น่ารัก
ทู
ชอบเลี้ยงปลาทูเหรอคะอืม
ดีอะมันอื้ออย่างเงี้ย
อันนั้นปลาเลี้ยงได้คนเดียว
อ๋อ
อ๋อ
ชอบเลี้ยงทู
สัตว์เลี้ยงเหรอ ก็เลี้ยงหลายอย่างเลี้ยงอะไรก็ได้ที่เราชอบอย่างเงี้ย
หมาเหอะ หมาเหอะ
นั่นแหละเราชอบอะไรอะคะ
อีผักชีกับอีต้นหอมอ่ะ
อืม
หมานั่นเอง
หมา
หมาก็ได้
มีแมวด้วย
แมวก็ชอบนะ
ไส้เดือนก็มี
แล้ว
นี่ไง
ที่บ้านอุ๊ย
เป็นเพื่อนกับจี
หน้าเหมือนไส้เดือนเลยเหรอ
อืมกิ้งกือ
อ๋อกินคือก็ได้นะ
<laughs> โอเคก็คือสเปคผู้ชายที่ชอบค่ะ
ค่ะ อืม
สเปคคนที่ชอบ
ถ้าเป็นผู้ชายแท้ๆเหรอ
ไม่ก็สเปคคนที่เราชอบนี่แหละว่าเป็นยังไง
เออคนที่เราชอบเป็นยังไง
อ่ะ ถ้าเราสมมุติว่า
เรียกพี่เบียร์มายืนเลยดีกว่าแล้วก็บอกว่าแบบเนี้ยอ๋อไม่ใช่โอเคค่ะ
ไม่ใช่ อันนี้คือมันเป็นโชคชะตาที่เรามาเจอกันแต่ถ้าแบบเป็นว่าเออ
อ๋อเป็น ผมลิขิตบันดาลจากพา
เป็นผู้ชายก็แบบว่าอ่ะถ้าเรามองอุ๊ย ดีจังแต่เรายังไม่ต้องดูนิสัยนะ
เทสเราจัง
อ่าฮะ
ก็ดูเราจะดูช่วงขาก่อน
ไม่ยังไม่ถึงคิวคุณค่ะออกไปก่อนสังเกตนะคะ
ช่วงขาก่อน
อันนี้ญี่ปุ่นเหรอมีกระปะ
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ เราจะดูขาแบบว่า เออขาสวยอะไม่ใช่ขาใหญ่เหมือนอีโมน
อ๋อไม่ใช่ไม่
เออ
อ๋อ
ชอบคนขาใหญ่
เป็นก็แบบ ขา
แบบนี้ไหมคะ
แบบไหนคะ
อ่ะน้องฉีกสะโพกด้วยเหรอ
ค่ะโอ้ย
<laughs> ไม่ใช่แบบเออดูขาสวยขาแบบเออเป็นผู้ชายอ่ะเออแล้วดูหุ่นหน้าค่อยดู
อืม อ๋อเดี๋ยวค่อยดูหน้าแบบนี้ได้
อ๋อ
อืม
ไหมคะหุ่นเป๊ะขาสวยเรียบแล้วค่อยดูหน้าพอดูหน้าปุ๊บเลิก
ดูหลังดีกว่าไหมอ่ะ
<laughs> พอดูหน้าปุ๊บเลิกเลยอ่ะเลิกมองเลย
<laughs> หลังก็หลังจะสวย อืมประมาณนี้
โอเคค่ะเราก็ได้รู้ข้อมูลของพี่หนุ่ยกันแล้วสำหรับวันนี้เนาะ
ค่ะ เดี๋ยววันหลังเราจะมารู้ข้อมูลของบัวผุดนะคะ แล้วก็ข้อมูลของดิฉันด้วย
คุณดู
โอเคค่ะ
แล้วเราจะเจอ
ไหม
เราก็มาสัมภาษณ์กันเองก็ได้ค่ะ
กัน แล้วเราจะเจอกันเทปหน้าว่าจะเป็นใครคนต่อไปสำหรับวันนี้ขอขอบคุณน้องหนุ่ยมากๆขอบคุณหนุ่ยหนูหนุ่ยนะคะแล้วก็ยังไง
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่นุ้ยหนุ่ย
รอดูคลิปต่อไปนะคะว่าจะเป็นใครแต่พบกับดิฉันพังพวยและ
ค่ะ และบัวผุด
ได้ในคลิปหน้านะคะสำหรับรายการ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้พวกเรา 3คนพาไปก่อนไม่มีรายการอะไรทั้งนั้น
ก็สำหรับรายการนี่ไงค้นประวัติ
ออกรายการคนประวัติ
คนคนคนให้เป็นคน
อือฮึ โอเค
โอเคค่ะ
พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ อ๋อ อย่าบอกสิว่าเสียง